เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเอาละครับเรามาต่อ EP 2นะครับจะเป็นยังไงไปดู มา ลำบากรถเข็นนี่แหละ เฮ้ย โอ้โห 10,000 แจ่ม เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยต้องรอดดิใช่ไหม มันไม่ได้ยาก ใช่ไหม โอ้โหอย่างหยอนข้างบนมีของไหม เข้ามา เฮ้ยเจอของอะหลายชิ้นเนี่ย 1,800มาก่อนเลย เฮ้ยชิบ เฮ้ยเมาส์ติดแป๊บนึง โอเคได้แล้ว วางปุ๊บโอเค หยิบ ปุ๊บเฮ้ยหยิบไปขึ้นหยิบไปขึ้นอะขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยขึ้นทีเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ไอ้ ตอนนี้ โอ้ อะไรเนี่ยตายไวเหลือเกินขอบคุณที่รับชมนะครับ ติดตามใหม่ EP หน้าครับผม แล้วบ๊ายบาย จุ๊บ